สวัสดีจ้าพี่น้อง ซ้ายข่อย ซ้ายข่อยลืม มื้อนี้ข่อยจะพาพวกเจ้ามากินหยังพี่น้อง นี่ ข่อยอัน ป่นนี่ยังก่อนพี่น้องเห็นไหม อ่า ป่นนั่นนั่นปลาทูน่าพี่น้องเออนี่ป่นปลาทูน่า แล้วก็ผักแบบนี้น้องใหม่ข่อยนี่แหละพี่น้องข่อยต้มไว้แล้วก็ผักกันนี่ที่ข่อยเขาป้าไปเก็บพี่น้อง ยอดบักบวบพี่น้องนี่ที่ข่อยเขาป้าไปเก็บพี่น้องนี่ แล้วก็จัดการมาลวก สะระแหน่ นี่แล้วข่อยใส่ปลาทูน่าเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่ นี่ข่อยใส่ปลาทูน่ากระป๋องแบบนี้พี่น้องเนี่ยมาป่นอ่ะ ป่นแบบบ่ใส่น้ำเลยพี่น้องอืมข่อยใส่กระป๋องหนึ่งข่อยป่นกระป๋องหนึ่งเพราะพี่น้องเพราะว่ามันก็ได้ตังบักหลายแม่พี่น้องคุณ ป่นหลายก็กินบ่หมดพี่น้องอืม เห็นบ่ดอกพี่น้อง สถานที่ข่อยมันแจก นี่แหละผักป่าที่ข่อยเขาไปเก็บมื้อนั้นพี่น้องเนี่ย ข่อย ข่อยยังบ่เคยกินได้พี่น้องเนี่ย ข่อยก็สิมาฟาดมันเลยพี่น้องครั้งแรกได้พี่น้องเนี่ย ข่อยสิมากินเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดแม่พี่น้องข่อยบ่เคยกินเด้ คือยอดบักบวบบ้านเฮาพี่น้องอืม ข่อยมักกินผักหลายๆพี่น้อง คือยอดบักบวบพี่น้อง ข่อยกินข้าวเจ้าข่อยมีข้าวเหนียวคำหนึ่งพี่น้องเนี่ย ข่อยสิลองกินข้าวเหนียวมันจะคำสองคำพอดีแล้วพี่น้อง อืม พวกเจ้าเคยป่นมาพี่น้องป่นปลาทูน่า ลองเบิ่งนะพี่น้องแซ่บ เวลาเขาป่นเขาออยมันออกก่อนนะพี่น้อง มันสิมีทั้งแบบ แบบไม่ได้ออยแบบอยู่ในน้ำอืม มันนี่มีสองอย่างพี่น้องอืม ข่อยว่ามีแบบนั้นข่อยก็เลยต้องใส่แบบนี้พี่น้อง ขอบคุณเฮีย ข่อยออนซ้อนสะระแหน่ข่อยอยู่หลังบ้านพี่น้องเออข่อยได้เก็บมากิน แซ่บพี่น้องกินป่นกับสะระแหน่เนาะพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง ผัวข่อยว่า ไปเก็บผักอีหยังมากินเพิ่นว่าข่อยบ่เคยกินจักเทื่อได้ผักอันนี้เพิ่นว่า ข่อยก็บอกว่าข่อยก็บ่เคยคือกันล่ะ ข่อยเห็นหอยคนเจ็บจนข่อยเลยร้องหั่นดอก ก็อยากบวบเลยพี่น้องบวบบ้านเฮา อืม สะระแหน่พี่น้องข่อยอ่อนซ้อน มันงามบางหลายนะพี่น้องสะระแหน่ข่อยปลูกเองอยู่หลังบ้านพี่น้องอืม อืม สุดยอดพี่น้องสะระแหน่ ครั้งแรกไปหาลาบผักป่าพี่น้องเอ้ยเขาโคกเขาป่า เขาพาไปก็ไปน้ำเขาพี่น้อง เขาไปหุ้งไว้แต่เมื่อวานเนี่ยพี่น้องเนี่ยเขาเย็น แซ่บพี่น้อง ไปลองป่นมั้งนะพี่น้องเด้อ ป่นปลาทูน่าคือข่อยนี่พี่น้อง ข้อยเคยป่นกินดูอยู่พี่น้องปลาทูน่า ข่อยมักข่อยว่ามันแซ่บมันนัวดีแม่พี่น้อง ช่วงเขาเติมเขาเติม ไผไผมักสมแน่กับบีบน้ำมะนาว น้ำปลาร้าน้ำปลาแค่นี้แหละพี่น้องชูรสก็ต้องไปใส่ เพราะว่า ปลาทูน่ามันนัวอยู่แล้วพี่น้องก็ต้องไปใส่ชูรสเด้อ อืมเข้าท่าขนาดพี่น้อง คืออย่างบักบัวบ้านเฮาเลยล่ะพี่น้องเนี่ย ข่อยบ่เคยเนาะพี่น้องข่อยครั้งแรก สะระแหน่ป่นปลาทูน่าเขากันครับพี่น้อง ใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนพี่น้อง ข่อยบ่เคยเห็นจักเกียหรอกกินข้าวเจ้าข้าวสวยกับมือพี่น้อง ข้าวมันบ่ฮ้อน ข่อยก็กินได้ แซ่บครับพี่น้องยอดบวบพี่น้องเอ้ย อืม ว่าข่อยย่านตายบ่กล้ากินน้ำข่อยได้พี่น้องพักกันเนี่ย ขนาดเจ้าที่กินสุกคือกินดิบเนี่ยแล้วมากินสุก อืม แซ่บพี่น้อง หูจังสิบกับห้ามาได้หลายสะระแหน่พี่น้องแซ่บ สะระแหน่ยังก็ป่นทุน่าไหมพี่น้องอืม สุดยอดพี่น้องแซ่บสู่ตายเลยพี่น้อง เอามาอ่อมใส่ปลาคือแซ่บพี่น้องเนี่ย อืม ไปต้มโดนพด ดูดมือตั้งหากพี่น้อง แซ่บแฮง เราไม่ได้หนึ่งคนเดียวพี่น้อง ก็เลยได้เป็นไทยเหมือนเลยพี่น้องอืม เป็นไทยยังเหนื่อยได้พี่น้อง ไผบ่เคยป่นปลาทูน่าเอาไปลองเห็นบ้างนะพี่น้องเด้ออืม แซ่บพี่น้อง แซ่บนัว สุดยอดเลยพี่น้องอืม นี่คนนี้คนนี้ตุ๋ยอยู่เนาะพี่น้องอืม ไปป่นบ่เผ็ดพี่น้อง เพราะว่าพริกที่ข่อยคั่วไว้น่ะมันบ่เผ็ดพี่น้องอืม แซ่บโตตายพี่น้อง ใครบ่เคยไปลองมั้งนะจ๊ะ ป่นปลาทูน่า มาที่ว่าข่อยตัวนะพี่น้อง บ้านเฮาก็มีแหละพี่น้องปลาทูน่า ลองมาป่นน้องพี่น้อง มาใส่ตาเนี่ยพี่น้อง มันมีหลายตาพี่น้องเอาตายังก็ได้อืม ปลาทูน่าพี่น้อง มันที่มีทั้งสูตร สูตรแช่น้ำมันมาสูตรแช่น้ำเปล่ามันมีสองอย่างพี่น้องอืม เอาแบบใดก็ได้ อืม นอนใหม่ค่อยพี่น้อง นอนหน่อยๆหวานๆซะแหละพี่น้อง กรอบๆหวานๆพี่น้องเอ้ย กินป่นกับผักต้มไม่ล้างสิเนาะพี่น้องมันสิเหลือเด้ หมดอยู่นี่เนาะพี่น้องเรื่องแซ่บ อืม ว้า แจ่ผักกระเด็ดออกพี่น้อง นี่ กินแต่อ่อนๆมันพี่น้อง เดี๋ยวเขาป้ายเลยพี่น้อง ไปเก็บผักพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มาออมปลาคือแซ่บแม่พี่น้อง เอาก็จะมาออมปลา จักสิออมปลาอย่างเนาะพี่น้องอยู่นี่มันมันคือบ้านเฮาเนาะก็สิเอามาเฮ็ด มาออมออมใส่ไก่ แม่พี่น้องอ้อมไก่ เดี๋ยวก็จะไปเก็บอีก ไปวันนี้เจ้าจักรยานไปพี่น้องย่างบ่ไหวล่ะ สุดยอดพี่น้อง แซ่บ สะระเน่แห้งแซ่บครับพี่น้อง แซ่บโซตา อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ไปลองป่นแล้วพี่น้องเลย ป่นปลาทูน่าเลยจะหาว่าข่อยตัว แซ่บครับพี่น้องอืม โอเคได้จ้าเด้อคลิปมันยาวแล้วนะจ้าเนาะ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ใบประกูดให้กันได้เด้อจ้าเด้อเนาะพอไม่แฮก มีแฮงเฮ็ดช่องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะช่องน้อยๆที่กำลังยางเนาะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องสุหูสุกุลนะจ้าเด้อผู้ใดเบิ่งก็ขอให้กด subscribe ใบประกูดให้กันแน่เนาะจ้าเนาะ โอเคนะจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบาย